สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูแอนในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เป็นไงคะทำข้อสอบได้หรือเปล่าในบทที่หนึ่งการเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์นะคะแต่ต่อไปนะคะวันนี้จะมีการทดลองสนุกๆในบทที่สองนะคะ เรื่องวัสดุและการใช้ประโยชน์ครูฝากงานไว้หนึ่งชิ้นก็คือให้ประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้หนึ่งชิ้นนะคะ จากวัสดุเหลือใช้เก็บคะแนน ยี่สิบ คะแนนก็ทยอยส่งนะ มีหลายคนส่งมาเยอะแล้วหลายห้องนะคะ ตอนนี้เดี๋ยววันนี้จะมีการทดลองเรื่องการดูดซับน้ำของวัสดุมาฝากนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง นักเรียนสามารถประยุกต์ใช้อุปกรณ์ที่บ้านของนักเรียนทดลองไปพร้อมกับครูได้เลยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูค่ะอุปกรณ์แรกนั่นคือผ้า อันนี้เป็นผ้าเช็ดหน้านะคะ อันนี้ครูเอามาเช็ดโต๊ะก็เลยมอมแมมนิดนึงนะคะ สอง จานกระเบื้อง สาม กระดาษ อันนี้เป็นกระดาษสมุดโน้ตนะคะ ตัดมาจากกระดาษ เอ สี่ สี่ กล่องพลาสติก อันนี้เป็นกล่องที่ Easy Go ที่เซเว่นก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีนะคะ เป็นกล่องพลาสติก และห้าโฟม จริงๆแล้วนี้เป็นกล่องโฟมนะ แต่ครูตัดออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยม หก น้ำ น้ำนะคะ และเจ็ด อันนี้ครูใส่ลงไปนั่นก็คือสีผสมอาหาร แต่ถ้านักเรียนไม่มีนักเรียนก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ คนไหนอยากทดลองตามสามารถหาอุปกรณ์ที่มีอยู่ นำมาทดลองตามครูได้เลยนะคะ อ่า วันนี้ครูก็จะใส่สีผสมอาหารลงไปนิดนึง เห็นไหมคะ อ่า เห็นไหม อันนี้เป็นสีส้มแดงนะคะ เดี๋ยวขอยืมดินสอลูกชายมาคนนิดนึง เห็นไหมคะ ตอนนี้เปลี่ยนจากน้ำธรรมดาเป็นน้ำสีส้มแดงแล้วนะ อ่า เสร็จแล้วนะคะครูขอเปลี่ยนภาชนะนิดนึง เพราะว่านี้มันจะเป็นปากแคบเกินไปขอปากกว้างๆหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาวัสดุทั้งห้าอย่างมาจุ่มลงในน้ำสีส้มนี้นะคะ อ่า ตอนนี้ครูได้ทำเครื่องหมายไว้แล้วนะ เห็นไหมสีฟ้าๆนี่เห็นไหมคะ ระดับน้ำ ระดับน้ำเห็นไหมคะ อ่า โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะใส่ ค่อยๆใส่ เอาวัสดุที่เราต้องการนำมาทดสอบนั่นก็คือผ้าเนี่ยจุ่มลงไป จริงๆเราสามารถหยดลงไปก็ได้นะ หรือว่าเราจุ่มลงไปแล้วไปตากให้แห้งดูว่าวัสดุชิ้นไหนที่มันแห้งเร็วกว่ากัน อันนี้สามารถดูการดูดซับน้ำได้นะคะอ่ะแต่วันนี้เราจะเลือกมาหนึ่งวิธีนะก็คือการจุ่มวัสดุลงไปในน้ำนะ แล้วดูว่าวัสดุชิ้นไหนดูดซับน้ำได้ ผ้านี้ ดูดซับน้ำไหมคะ นักเรียนว่าดูดซับน้ำไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยอ่ะ ดูนะคะ อันนี้มือครูไม่นิ่งนะ มันจะอยู่ระดับน้ำพอดีนะคะ ใส่ลงไป อ่ะ จุ่มลงไปแล้วนะคะอันนี้ แบบนี้ดูดซับน้ำไหมคะเนี่ย มีน้ำอยู่แบบนี้เขาเรียกว่าดูดซับน้ำนะคะ ผ้าดูดซับน้ำนะ ต่อไปมาดูวัสดุที่สอง จานกระเบื้อง อันนี้ครูเห็นไหมว่ามันกว้าง ครูก็เลย จานกระเบื้องทำมาจากอะไรคะ ดินเผาหรือว่ากระเบื้องใช่ไหมอ่ะ จุ่มลงไปค่ะ จุ่มแล้วนะ เอาขึ้นแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับหนึ่งถึงห้า ดูดซับไหมคะแบบนี้ ไม่ดูดซับนะ อ่ะ ต่อค่ะ กระดาษ กระดาษนะ นี้กระดาษ อ่า จุ่มลงไปนะคะ เป็นสมุดหรือเป็นกระดาษเศษกระดาษก็ได้นะ อ่า อันนี้ขอจุ่มลงไปกดลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาขึ้นมา ดูดซับไหมคะ นี่เห็นไหม ครูบีบดูดซับน้ำนะคะ เห็นไหมมองใกล้ๆ เห็นไหมคะ อ่า ต่อไป ชิ้นที่สี่ กล่องพลาสติก จุ่มไปแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดูดไหมคะ ไม่ดูดนะ อ่า ต่อไป ชิ้นสุดท้าย โฟม จุ่มแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โฟมดูดซับน้ำไหมคะ ไม่ดูดใช่ไหมอ่ะ ทีนี้เรามาสรุปสิว่าวัสดุชนิดไหนที่ดูดซับน้ำบ้าง ผ้ากับอะไรคะ ผ้ากับกระดาษใช่ไหม ที่ไม่ดูดซับน้ำเลยก็มีจานกระเบื้องทำมาจากอะไรคะ กระเบื้องใช่ไหม กล่องพลาสติกทำมาจากพลาสติก แล้วก็โฟมใช่ไหมสามชนิดที่ไม่ดูดซับน้ำ เสร็จแล้วนักเรียนเขียนบันทึกผลให้ครูแอนเลยค่ะ อยู่ในหน้าที่เท่าไหร่คะของนักเรียน หน้าที่เท่าไหร่นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวครูส่งหน้าไปให้ดูนะ อ่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ